What the fuck? No, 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 no. <laughs>
หยุดบูลลี่เถอะครับ เพื่อทอมมี่ที่คุณรัก การบูลลี่ไม่ใช่เรื่องตลก ส่วนการที่คุณเอาเกมภาคเก่ามาขายในราคาภาค 6 อันนี้ก็เช่นกัน แม่งแพงชิบหาย เอาเลยครับทุกคนก็ต้องขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมคลิปนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับของ GTA ภาค Definitive Edition นะครับทุกคนก็ช่วงนี้จะมีคลิปของเกมภาค Definitive Edition เยอะหน่อยนะครับเพราะว่าเกมเพิ่งออกก็เลยอยากจะทำคลิปภาคนี้ออกมาเยอะๆนะครับทุกคนคือกลัวจะไม่คุ้มกับราคาที่จ่ายไปก็บอกมาเหอะ ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นระยะเวลากว่าสัปดาห์หนึ่งแล้วนะครับที่ตัวเกมภาคนี้เนี่ยปล่อยออกมาให้เราเล่น ซึ่งในตอนที่ภาค Definitive Edition นะครับยังไม่ได้เปิดให้เราเล่นเนี่ยทุกคนก็ตั้งความหวังไว้สูงเลยนะครับว่าตัวเกมตัวนี้เนี่ยน่าจะต้องมีอะไรเพิ่มเข้ามาให้เราทำอีกเยอะแน่เลยนะครับผมมันถึงได้กล้าขายในราคาเกือบๆ 2,000 ขนาดนี้ โดยนอกจากกราฟิกที่มันสวยขึ้นแล้วเนี่ยก็คงต้องมีmission ใหม่ๆให้เราทำหรือ activity ใหม่ๆให้เราทำภายในเมืองนะครับแล้วแน่นอนเลยในภาค Definitive Edition เนี่ยสิ่งที่ทุกคนคาดหวังกันมากที่สุดไม่แพ้กับ 2 เรื่องที่บอกไปก่อนหน้านี้เลยครับผมก็คือตัวละครในภาค 3 แล้วก็ Vice City เนี่ยสามารถว่ายน้ำได้สักทีอันนี้คือสิ่งที่ทุกคนคาดหวังแล้วก็คิดว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้จริงมากที่สุดนะครับแต่1วันก่อนที่ผู้เล่นทั่วโลกจะได้เล่นพร้อมกันนะครับผมก็มีผู้เล่นชาวต่างชาติฝั่ง PS5 เนี่ยได้เล่นกันไปแล้วหลายคนนะครับผมอันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่ามันเป็นปัญหาในเรื่องของ Time Zone หรือเปล่าแต่ผู้เล่นฝั่ง PS5 ที่ได้เล่นก่อนเนี่ยก็มีการ live stream อะไรพวกนี้ใช่ไหมซึ่งทุกคนก็ได้เห็นภาพความจริงอันแสนเจ็บปวดแล้วก็แสนเจ็บใจนะครับผมเพราะว่าภาค Definitive Edition เนี่ยตัวละครในภาค 3 แล้วก็ Vice City เนี่ยยังไม่สามารถว่ายน้ำได้เหมือนเดิม ซึ่งถ้าเรานับเป็นวันวางจำหน่ายของ GTA ภาคที่ 3 นะครับผม ณ วันนี้ก็เป็นเวลากว่า 20 ปีแล้วนะครับที่ตัวละครพวกนี้เนี่ยยังไม่สามารถว่ายน้ำได้ ใช่เลยครับทุกคน ผมก็คิดว่าทุกคนเนี่ยคงจะงงไปไม่น้อยกว่าผมนะครับ ในวันนี้ที่ GTA Definitive Edition เนี่ยออกวางจำหน่ายเนี่ยทุกคนก็คงจะคิดว่าจ่ายไปเกือบ 2,000 บาทเนี่ยคงจะเพิ่มฟีเจอร์ให้กับตัวเกมมากกว่าเดิมไม่ได้เลยเหรอ จนกระทั่งบางคนเนี่ยคิดว่าเป็นการ remaster ที่ชุ่ยมากๆ เอาจริงอันนี้ก็แอบชุ่ยนะ แต่จะเป็นเรื่องอะไรนั้นเดี๋ยวเราเก็บไว้ในคลิปรีวิวแยกดีกว่านะครับทุกคน คือจริงๆมันมีเหตุผลนะครับที่ทำให้ตัวละครพวกนี้เนี่ยไม่สามารถว่ายน้ำได้ใน Vice City แล้วก็ภาค 3 นะครับ แต่ผมเชื่อเลยว่ามีผู้เล่นน้อยคนมากๆที่จะรู้ข้อมูลในส่วนของตรงนี้นะครับ อันนี้ผมพูดจริงนะครับทุกคนไม่ได้ปั่นแล้วก็ข้อมูลในส่วนของตรงนี้เนี่ยเป็นข้อมูลที่เชื่อมโยงไปยังเนื้อเรื่องในเกมอีกนะครับทุกคน โดยส่วนใหญ่ถ้าเป็นผู้เล่นที่รู้ข้อมูลตรงนี้นะครับจะเป็นผู้เล่น GTA สายลึกมากๆเลยครับทุกคน ผู้เล่น GTA สายลึกคืออะไรก็คือผู้เล่นที่บ้านอยู่สุดซอยนะครับผม อะไรวะเนี่ยไม่ใช่ ผู้เล่นสายลึกก็คือผู้เล่นที่เล่นเนื้อเรื่องเนี่ยไม่พอนะครับผมเสร็จเนื้อเรื่องแล้วเนี่ยเขาต้องไปหาข้อมูลหาตำนานของเกมนั้นๆนะครับผมหรือหา lore ของเกมนั้นๆนั่นแหละ เพราะฉะนั้นนะครับทุกคนคลิปนี้ผมจะเอาข้อมูลว่าทำไม 2 ตัวละครในภาค 3 แล้วก็ภาค Vice City เนี่ยไม่สามารถว่ายน้ำได้เอามาเล่าให้ทุกคนฟังกันนะครับผมเอาละครับถ้าทุกคนอยากฟังกันแล้วเนี่ยฝากทุกคนกดไลค์คลิปนี้นะครับแล้วถ้าคุณเป็นคนที่ชื่นชอบการเล่น GTA และลง mod GTA 5 เนี่ยฝากทุกคนกด Subscribe ช่องเราด้วยนะครับผมเพื่อที่จะได้ไม่ต้องพลาดคอนเทนต์เกี่ยวกับเกม GTA อีกในอนาคตนะครับทุกคนเอาละครับทุกคนเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ภาค 3 เลยนะครับ สาเหตุที่ Cloud Speed ของเราเนี่ยไม่สามารถว่ายน้ำได้หรือตัวละครภาคที่ 3 ของเราเนี่ยไม่สามารถว่ายน้ำได้นะครับได้ถูกบอกเอาไว้ในเว็บไซต์ข่าวของทางเกมภาคนี้นะครับผมโดยเว็บไซต์นี้นะครับจะมีชื่อว่า Liberty Tree ซึ่ง Liberty Tree จะเป็นสำนักข่าวภายในเกมของ GTA ภาคที่ 3 นะครับผมโดยเว็บไซต์ข่าวนี้นะครับจะเป็นข่าวภายในตัวเกมของ GTA ภาคที่ 3 นะครับซึ่งถูกจัดทำขึ้นมาเพื่อโปรโมทเกมภาคนี้โดยเฉพาะนะครับทุกคนและกลับมาให้เราได้เห็นหน้าตากันอีกครั้งหนึ่งในภาคที่ 4 หรือภาค IV นั่นเองนะครับทุกคนโดยปัจจุบันนี้นะครับทุกคนก็ยังสามารถไปเยี่ยมชมเว็บไซต์นี้ได้ผ่านเบราว์เซอร์ของทุกคนเลยนะครับโดยใช้ keyword คำว่า Liberty Tree GTA ในการค้นหานะครับทุกคนทุกคนก็จะเจอกับหน้าเว็บไซต์ของ Liberty Tree ตัวนี้เลยนะครับซึ่งข่าวต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นข่าวเศรษฐกิจข่าวอาชญากรรมข่าวมลพิษเนี่ยจะเป็นข่าวที่เกิดขึ้นภายในโลกของเกม GTA 3 เท่านั้นนะครับทุกคนและก็มีอยู่หลายเพจเหมือนกันนะครับที่ถูกดึงออกจากหน้าเว็บไซต์ตัวนี้ไปแล้วแล้วหนึ่งในนั้นที่หายไปก็คือสาเหตุที่บอกว่าตัวละครภาคนี้เนี่ยทำไมถึงว่ายน้ำไม่ได้แต่ก็ต้องขอขอบคุณคุณอาเมดโฟสปีดนะครับที่ได้ออกมาโพสต์ในเว็บไซต์ของ Gtaforum นะครับเกี่ยวกับข้อมูลที่หายไปในส่วนของตรงนี้นะครับและนี่ก็จะเป็นข้อมูลของข่าวที่ถูกเขียนเอาไว้บนเว็บไซต์ของสำนัก Liberty Tree นะครับเดี๋ยวผมจะสรุปสั้นๆให้ทุกคนฟังเลยนะครับว่าหัวข้อข่าวที่เขาโพสต์มาเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นทำไมเราจึงไม่สามารถว่ายน้ำได้โดยในข่าวนะครับได้บอกเอาไว้ว่าคนของทางรัฐบาลได้ออกมาบอกว่ามีน้ำมันรั่วไหลจากท่าเรือ Liberty City แต่มันจะไม่สร้างปัญหาหรือก่ออันตรายใดๆให้กับชาวเมือง Liberty City ตราบใดที่ทุกคนไม่ลงไปว่ายน้ำดื่มน้ำหรือจิบน้ำหลักๆก็ประมาณนี้นะครับทุกคนจึงเป็นสาเหตุว่าทำไม เราไม่สามารถลงไปว่ายน้ำได้ในเกมภาคที่ 3 นะครับ แล้วคุณอาเมดโฟสปีดนะครับได้ตั้งข้อสังเกตอีกว่าปัญหานี้เนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นใน GTA ภาคที่ 3 เป็นภาคแรก อันนี้คือนับจากไทม์ไลน์ในเรื่องของเกม GTA นะครับทุกคน โดย GTA ภาคที่มีชื่อว่า Liberty City Story นะครับที่เป็นเนื้อเรื่องก่อน GTA ภาคที่ 3 ประมาณ 3 ปีเนี่ยปัญหามลพิษน้ำมันรั่วไหลจากท่าเรือ Liberty City เนี่ยก็ได้มีอยู่ก่อนแล้วนะครับนั่นแสดงว่าปัญหาตรงนี้นะครับกินเวลามานานกว่า 3 ปีแล้วนะครับจนมาถึงภาคที่ 3 ในภาคนี้นะครับจึงเป็นสาเหตุว่าทำไมน้ำในทะเลของ GTA ภาคที่ 3 เนี่ยมันถึงดำมันถึงเข้มกว่า GTA ภาคอื่นๆ ทุกภาคเลยนะครับนี่นะครับถ้าทุกคนลองสังเกตดูเนี่ยน้ำมันจะดำแบบเข้มมากไม่เห็นด้านล่างเลยนะครับทุกคน แล้วสิ่งที่ผมคิดว่าค่อนข้างน่ากลัวเลยก็คือน้ำเนี่ยมันสะท้อนแสงมันแบบสะท้อนแสงพระอาทิตย์ได้ดีมากๆนะครับทุกคน และนี่ก็เป็นสาเหตุนะครับว่าทำไม GTA ที่เป็น 3D ภาคแรกหรือภาคที่ 3 เนี่ยไม่สามารถว่ายน้ำได้นั่นเองนะครับผม แล้วก็มาถึงภาค Vice City นะครับทุกคน โดยภาคนี้นะครับเราไม่ต้องไปหาข้อมูลตามเว็บอะไรให้วุ่นวายนะครับ ถ้าเป็นเมื่อสมัยก่อนนะครับทุกคน โดยสาเหตุที่ตัวละครภาคนี้ว่ายน้ำไม่ได้นะครับ ถึงมันจะดูไม่ค่อย make sense เท่ากับภาค 3 แต่มันมีบอกมาให้ในคู่มือของเกมภาคนี้นะครับ โดยสมัยก่อนนะครับใน gen ของเกม PlayStation 2 เนี่ย ในการที่เราจะซื้อเกมแท้เนี่ยเราต้องซื้อมาเป็นแบบแผ่นนะครับทุกคน มันจะไม่มีร้านค้าดิจิตอลแบบออนไลน์ที่เราสามารถสั่งซื้อจากที่บ้านแล้วก็โหลดผ่านคอมของเราได้เลยนะครับผม สมัยก่อนคือไม่มีนะครับทุกคน โดยใครที่อยากจะซื้อแล้วก็เล่น GTA ภาค Vice City เนี่ยก็ต้องไปซื้อแบบเป็นแผ่นมาใช่ไหมครับ แล้วก็ในแผ่นเนี่ยเขาก็จะมีแถมอะไรต่างๆเยอะแยะเลยนะครับผม หนึ่งในนั้นก็คือ manual หรือคู่มือการสอนเล่นนั่นเองนะครับทุกคน ถ้าใครซื้อแบบแผ่นแท้มาก็จะได้แถมมาด้วยนะครับ โดยใน manual นะครับไม่ได้มีบอกแค่วิธีการเล่นนะครับผม แต่ก็จะมีบอกเกี่ยวกับสถานที่ต่างๆ location สวยๆภายในเกมภาคนี้นะครับ โดยในหน้าที่ 10 ของคู่มือการเล่นนะครับผมที่จะเป็นหน้าแนะนำเกี่ยวกับ location ที่น่าสนใจภายในตัวเกมภาคนี้นะครับ โดยการแนะนำสถานที่ที่มีชื่อว่า The Beach หรือชายทะเลตรงหน้าโรงแรมของ Ocean View นะครับก็จะมีเขียนคำเตือนไว้ด้วยเกี่ยวกับการจู่โจมของฉลามในเมือง Vice City นะครับ นี่เลยนะครับทุกคนที่เป็นวงกลมสีดำแบบนี้ โดยเขาก็จะบอกเอาไว้ว่าฉลามจู่โจมในเมือง Vice City เกิดขึ้นไม่กี่ครั้งต่อปี แล้วมันยังมีฉลามอีกมากกว่าที่คุณคิดเอาไว้อีก แล้วก็มีการเขียนคำแนะนำที่ดีที่สุดเอาไว้ บอกว่าให้เราอยู่ห่างน้ำเอาไว้ ประมาณนี้ครับทุกคน และนี่ก็เป็นสาเหตุนะครับว่าทำไมเราถึงพบเห็นฉลามในภาค Vice City ได้เยอะมาก แต่เดี๋ยวก่อนคนที่เขาตายในเกมนี้ คือมึงเห็นฉลามสักตัวไหมครับพี่ คลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอปิดคลิปแบบเร็วๆนะครับทุกคนเพราะว่าตอนนี้เนี่ยหิวข้าวมากๆยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยตอนนี้ก็ใกล้จะค่ำแล้วเอาเป็นว่าเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณที่เข้ามาดูแล้วก็ไว้เจอกันใหม่ครับทุกคนสวัสดีครับ